จะพาไปดูครับเลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยนครับผม นะครับ ในที่สุดก็เป็นลายแรกโอ้โอ้โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยไม่ทันเลย ตายตายตาย โอ้ ขึ้นซะแล้ว มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ ถอยมาเพ่ถอยมาเพ่ วู้ นี่ครับ ให้เอามาลงหลุมนี้เลยข้างผมนี่ โอ้ เอ้ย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  ยก หอน หมดหมดหมด <laughs> เอ้ย โอ้ เอ้ยไป นี่ครับ ลายแรกลายแรกลายแรก ลายแรกเลย <laughs> ส่วนของเจ้าจอนก็เรียบร้อยไปแล้วครับดอกจอกแตกครับ นี่ครับรถแรงรถแรง ต้องลงมาสำรวจก่อนครับ อินดี้ก็ยกดินค้างไว้นี่ครับ เดี๋ยวก็จะออกขยับตัว โอ้ พี่น้องเอ้ย หอนใหญ่เลยไป เดี๋ยว เอาดินออกจากรถก่อนครับ โอเค ลงดำได้ครับ ไปแล้วรถหอนรถหอน สายหอนเราครับรถแรง จบชีวิตรายแรกเลยวันนี้ เอ๊ะเสียดายเมื่อกี้นี้ ผมถ่ายไปแล้วนะครับผมถ่ายไปประมาณสัก1 นาทีหรือ2 นาทีนี่แหละ มือผมไปโดน ปุ่มเพราะว่าไอ้ขาตัวนี้ผมมันหัก แล้วพอผมจะจับออกนั้นไปโดนปิด เสียดายนะไม่งั้นพี่ๆน้อง FC ได้เห็นเต็มๆเลยเอียงกระเทเล่เลยครับเมื่อกี้นี้เดี๋ยวต้องไปเช็คดูใน คลิปที่บันทึกไว้นะครับผมไม่มีตัดต่อนะเครื่องนี้ไม่มีตัดต่อมันเลยไม่สามารถดึงคลิปมาตัดต่อใส่กันได้ เสียดายเสียดาย ไปแล้วครับ สายหอนเรา <laughs> ของเราหอนเองก็ได้ <laughs> อันนี้นี่แมคโครตัก 2 คันเลยนะครับ ที่บ่อ เลือกเข้าเอาครับ ตั๋วใช้2สีครับ ผมใช้ตั๋วสีเหลืองกับตั๋วสีขาวนะ เพราะว่ามันต้องฉีกแยกกันครับ ระหว่างแมคโคร2คันต้องฉีกแยกออกจากกัน เพราะว่าคิดค่าเที่ยวครับ เวลานั้นก็จะคิดค่าเที่ยว ตามไปเลยครับ จีตูดไปเลย โอ้ยระวังมอไซค์เอ้ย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 โอ้มอไซค์นี่ เมาเปล่า ทำไม อยู่ๆก็เบรกเดี๋ยวก็เข้าเอ้ยเดี๋ยวก็บิดเดี๋ยวก็เบรกเดี๋ยวก็บิดเดี๋ยวก็เบรกยังไงเนี่ย เอ๊สายหมอบ อันตรายนะครับล้อเล่นไม่ได้กับรถใหญ่ นี่ครับ ทางเข้าบ่อ แถวนี้นี่ ถ้าเป็นคนอีสานเรียกหมักแง้วครับหมักแง้วหลาย แต่ถ้าเป็นภาษาไทยผมไม่รู้นะ ผมก็เลยเรียกลูกแงว <laughs> เยอะครับนี่ ดกมาก นี่ต้นข้างหน้านี่ครับ แล้วก็มีต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งนี่ต้นข้างหน้านี่ นี่ครับต้นนี้นี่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  โอ้ยลูกแดงเป็นพวงเลยเห็นไหมเห็นแวบๆไหม อันนี้ หวานครับต้นนี้หวานเขาบอก เขาเด็ดมาให้ผมถุงหนึ่ง เดี๋ยวผมจะซื้อนะครับจะขอซื้อเอาอยู่ ขอซื้อจากเด็กๆนะ อย่าเรียกว่าซื้อเลย น้ำใจน้ำใจ <laughs> นี่ครับอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ อยู่ตรงรถแอดน้อย100 โลวิ่งลอดไปนะครับ นี่ต้นนี้ต้นใหญ่ครับนี่ ต้นใหญ่เลย ต้นนี้ยังไม่สุกดีเท่าไหร่ครับ ลูกยังไม่แดง ลูกยังออกส้มๆอยู่นะ เดี๋ยวเราจะ ลงไปที่บ่อกันแล้ว3 คันครับแมคโครวันนี้ แต่ว่าคันใหญ่ตักอยู่ฝั่งนู้นครับ ตักอยู่ฝั่งที่ขุดสระครับ ส่วนคันเล็ก2 คันก็ ลอกนาครับนี่ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ทางขึ้นนี่อุ้ย ยังลั่นเลยครับทางขึ้นนี่ แต่ที่ลั่นๆมีแค่ผมกับ รถเจ้านโม2คันครับที่ลั่น ล็อกกี้2คันแค่นั้นแหละครับที่ลั่นนอกนั้นไม่มีลั่นเลย นอกนั้นมีแต่เทอร์โบ วีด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 แต่ไม่หอนนะครับ นี่ครับตัวนี้เจ้า ตูดหม้อตักอยู่ตรงนี้ครับโอเบ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น เสียหนึ่งพิทบูสายล่องเอ้ยไม่ใช่พี่บูลสายล่องนะครับ <laughs> นี่ครับ วันนี้รถดำเราก็ จบชีวิตไปอีกแล้ววันนี้โอ้ สภาพหน้าฝนนี้ต้องทำใจนะครับ เพราะว่า มันลำบากจริงๆนะ พี่ๆน้องๆทีมงานรถดำรถแมคโครนะครับ เป็นช่วงที่ทำมาหากินลำบากก็คือช่วงหน้าฝน ดอกจอกแตกไปแล้วครับ1คันนะครับ เอ้ย อันนี้ต้องระวังครับช่วงนี้ต้องระวัง เพราะว่าอินดี้นี่เคยพลาดมาแล้วครับ เคยแตกมาแล้วนะ ครั้งแรกก็ชุดดอกจอก เดือยหมูกับใบสีไม่เป็นไรครับแต่พอรอบสองนี่เจอ เดือยหมูกับใบสีเข้าไปโอ้ย แต่ก็ยังไม่หมดเยอะเท่ารอบแรกนะครับเพราะว่าเราวิ่งซื้ออะไรเองนะ นู่นครับฝั่งนู้นสายหอนเราแอดน้อย100 โลก็ เข้าไปฝั่งนู้นครับ อินดี้ก็จอดใส่อยู่ตรง กับเจ้า EX เซียนหนึ่งนะ ส่วนทีมงานโทรหนึ่งเรานี่ ได้ข่าวว่า ไปทำงานหลวงบ่ ทำงานหลวงอยู่กระสังใช่ไหม นะครับไปได้งานกับเจแคทนะครับ เสียติน ได้งานกับเจแคทเจแคทสั่งรุยนะ เสียนุ้ยเจแคทนะครับฝั่งนู้นโอ้แจ๋วเลย ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นงานหลวงซะเยอะกว่าเนาะ แต่แถวอุบลนี่ก็ งานหลวงไม่ค่อยมีครับมีแต่งานลาดนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ